เบื้องหลังชีวิตอาจารย์พิเศษ EP นี้จะพามาดูการออกแบบคอร์สหรือหลักสูตรวิชา The Disruptor นะครับ หรือนักเปลี่ยนโลก วิชานี้ยังไม่มีมาก่อน ก็ ต้องออกแบบโดยทางสำนักวิชาศึกษาทั่วไปของสจล.ประจำ9ลาดกระบังนะครับ ก็ได้ขึ้นโครงไว้ให้ว่าจะต้องมีประมาณนี้คำตามคำอธิบายหลายวิชานะครับ ผมก็อาสาว่าจะมาออกแบบวิชานี้ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรครับ แต่พอมานั่ง search ข้อมูลดูอ้าวเฮ้ย มันยากเหมือนกันนะ เพราะว่ามันยังไม่มีใครทำมาก่อนเนาะ ผมก็เลยต้อง มานั่งดู ซึ่งมันเป็นความท้าทายอะไรใหม่ๆนี่ก็คือชอบทำนะครับ ก็เลย นี่ครับ ตอนแรกมันก็ยังไม่มีหรอกว่า เอาคำหรือ เอาคำมันจะเป็นอะไรนะครับ แต่ว่าก็มีตัวค่าน้ำหนัก เนี่ยตัว soft skill ที่เราอยากจะพัฒนาเราก็ต้องมาหยอดนะครับ ซึ่ง ผมก็ได้ปรึกษากับทางผอ.ว่าวิชาเนี้ย เราอยากให้การเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงสังคมเนี่ยมันมีน้ำหนักขึ้นมาหรือเด่นขึ้นมาหน่อยนะครับ จากเดิมเนี่ยผมไปให้น้ำหนักเรื่องการ สื่อสารนะครับ สื่อสารเนี่ยเยอะเพราะว่าผมถนัดก็เลยต้องมาปรับการสื่อสารลงนะครับ ไปเพิ่มเรื่องการเป็นผู้นำนะครับ แล้วก็มีเรื่องความสัมพันธ์กับผู้อื่นเนี่ยผมเห็นว่าบางทีการเป็นผู้นำแต่ไม่สัมพันธ์กับผู้อื่นเนี่ยก็ดู ขาดขาดยังไงไม่รู้เนาะเหมือนเราต้องทำงานร่วมกันกับทีมนะครับ ความคิดสร้างสรรค์จำเป็นต้องมีนะครับ ผมรู้สึกว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นวิชา The Disruptor ที่ผมออกแบบเนี่ยก็เลยให้น้ำหนักไว้ประมาณนี้ครับ ที่กากบาทเอาไว้ เสร็จปุ๊บ ผมก็มาดูว่า 15 สัปดาห์เราจะพานักศึกษาไปค้นพบเจอประสบการณ์อะไรบ้าง ก็ออกมาเลยครับว่าอันแรกเลยก็ orientation ทำความรู้จักทำความแนะนำกันก่อนนะครับ จากนั้นเราก็มา build ทีมก่อน เพราะเราต้องทำงานร่วมกันเนาะ เด็กมาจากต่างที่มาต่างคณะต่างสาขารุ่นน้องรุ่นพี่ชั้นปีไม่เท่ากันต้องมา build กันก่อนเลยครับ แล้วก็จะให้การบ้านครับ เพื่อที่จะมาเรียนรู้ร่วมกันใน สัปดาห์ที่ 3 คือเหมือนเปิดประตูสู่ disruption น่ะมันคืออะไรนะครับ อาจารย์ก็จะเตรียมมาส่วนหนึ่ง นักศึกษาก็เตรียมมาส่วนหนึ่งให้คะแนนด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็เห็นเป็น GLO ตามนี้เนาะนี่ใช่ไหมครับ 3 4 8 9 นะครับ ก็มี แล้วก็จะมาให้ตรงนี้ด้วยว่า ผมประเมินจากอะไร 3 4 8 9 ก็จะมี ประเมิน ซึ่งจะต้อง อธิบายให้ชัดเจนให้นักศึกษาทราบนะครับ เขาก็จะได้ทำมาถูกคะแนนก็จะได้ออกมาดี แล้วก็คะแนนดีก็หมายถึงทักษะนั้นมันถูกพัฒนาดีขึ้นไปด้วยนะครับ ในระหว่าง สัปดาห์อื่นๆที่ไม่เห็นตรงนี้ก็ไม่ได้แปลว่าไม่ได้ประเมินนะครับ ก็คือเป็นลักษณะหนุนเสริมมากกว่าเนาะฝึกไปเรื่อยๆ แต่ว่ายังไม่ให้คะแนนนะครับ ฝึก เพราะว่า เห็นว่า เนี่ยตั้งแต่สัปดาห์ที่ 3 จนไปถึงสัปดาห์ที่ 9 เนี่ย พอฝึกไปปุ๊บ ผมจะมาให้คะแนนสัปดาห์นี้เลย สัปดาห์ที่ 10 นะครับ แล้วก็มานำเสนอกัน นักศึกษามีเกือบ100 เพราะฉะนั้นต้องแบ่ง ผมอยากฟังทุกคน แล้วก็ให้เวลาพอสมควรด้วยนะครับ แล้วก็ เนื่องจากว่างานเวิร์กช็อปเนี่ยนะครับ ผมจะให้นักศึกษาเขาได้ทำแผน disrupt ในแบบของเขาเอง ผมคิดว่าน่าสนใจก็เลย แบ่งให้เวลาพวกเขาในการนำเสนอมากหน่อยในแต่ละคนนะครับ เพื่อนๆจะได้มาฟังจะได้ไอเดียได้แรงบันดาลใจ ซึ่งมันก็จะตรงนี่เลยนะครับ ตรงตามที่คำอธิบายรายวิชา ได้แจ้งเอาไว้นะครับมาดูต่อตรงนี้นะครับ ก็คือหัวข้อในการสอนเนาะ สร้างทีมเสร็จแล้วมาและมารู้จัก disruption กันมันเป็นยังไง ตั้งแต่สัปดาห์ที่ 3 จนถึงสัปดาห์ที่ 7 เนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆ เราเข้าอบรมสัมมนาครับ คือมีบรรยายสลับกับเวิร์กช็อป ไปเรื่อยๆนะครับ พอเราพูดถึงทำไมต้อง disrupt มันจะไปดู trigger ตรงไหนผมก็จะมี framework ให้นะครับ สัปดาห์ที่ 4 ก็คือเฮ้ยมันควรจะเสี่ยงไหมผมก็จะมี framework ให้นะครับ แล้วต่อไปก็คือแบบเฮ้ยเราค้นหาจุดแข็งจุดอ่อนอะไร ก็ทำผ่าน framework เหมือนกันนะครับเฮ้ยแล้วเราจะแบบถอยหลังหรือเดินหน้าหรือจะหลบอะไรก็มี framework เหมือนกันนะครับ แล้วก็มา execution กันคือ let your strategy emerge เนี่ยครับผมก็มี framework ให้อีก สุดท้ายไม่ใช่สุดท้ายสิเนาะก็พอเรียนผ่านไปเนี่ยตาม step นี้แล้ว เอาละคุณก็ต้องมาทำงานร่วมกับกลุ่มของคุณละหรือทำงานเดี่ยวแต่ทำเป็นกลุ่มก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้ framework เหล่านี้มา execution ทำเป็นโปรเจกต์ของคุณ แล้วก็มานำเสนอนะครับ แล้วก็มาสรุปกัน เอาจริงนะ ผมคิดเองผมยังสนุกเลยอ่ะเฮ้ยอยากเรียนนะครับ ตอนนี้เป็นเกณฑ์นะครับ เกณฑ์การวัดผลแผนการวัดผลว่าเป็นแบบนี้นะครับ คะแนนเต็ม 60 นะครับ เกรดเป็นแบบนี้นะครับ ระดับการให้คะแนนนะครับ อันนี้ก็เป็นเกณฑ์ที่บอกไว้นะครับ ก็คือแจ้งนักศึกษา